สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษพบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะในช่องของเก๋นี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะโดยมีไพ่นะจ๊ะเป็นส่วนขยาย สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะสามารถติดต่อได้ค่ะโดยการแอดไลน์ที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม และอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่คุณจะสามารถติดต่อกับเก๋ได้ค่ะคือใน Facebook นะคะในเพจดูดวงกับเก๋พยากรณ์ค่ะยังไงฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะ เข้ามาดูใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึงกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะที่สำคัญคุณอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะก็เข้าเรื่องของเรากันเลยนะก็ต้องขอเท้าความกันก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ชาวเมษเองอาจจะรู้สึกถึงบางอย่างนะคะช่วงมีนาคมคุณอาจจะรู้สึกถึงความหยุดนิ่งอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณหรืออะไรหลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายเป้าประสงค์นะคะคุณเองอาจจะรู้สึกว่ามันต้องใช้ความอดทนนะคะทั้งกายและใจเป็นพิเศษในการที่จะฟันฝ่าให้เอาชนะอุปสรรคต่างๆมาได้นะบางคนอาจจะเหนื่อยกายในเรื่องของการงานนะเหนื่อยใจในเรื่องของการเงินหรือหลายๆเรื่องรุมเร้าแม้กระทั่งกับผู้คนนะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่คุณเพียรอดทนนะคะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแข็งขันเนี่ยนะแล้วก็มีวินัยกับตัวเองเนี่ยกำลังส่งผลสำเร็จให้กับคุณด้วยนะเพราะว่ามันเป็นอิทธิพลด้วยนะคะหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าส่งผลที่ดีนะคะให้กับชาวเมษค่ะตอนนี้เขาได้ย้ายไปสู่เรือนแห่งความสำเร็จนะคะดังนั้นหลายๆอย่างที่คุณมุ่งหวังไว้เนี่ยมันกำลังเข้ารูปเข้ารอยเข้าที่เข้าทางนะคะแต่เหมือนที่บอกมันอาจจะไม่ได้ว่องไวนะคะอาจจะเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่โอกาสและความก้าวหน้าการฟื้นฟูตัวเองนะคะเพื่อไปสู่ความสำเร็จและความมั่นคงกำลังเกิดขึ้นแล้วค่ะนะหลายๆเรื่องนะคะพลิกผันนะคะบางคนอาจจะที่ผ่านมามีแต่ความเครียดเหนื่อยล้าท้อแท้นะแต่ช่วงพอเข้าดาวย้ายครั้งนี้ก็ส่งให้คุณรู้สึกว่ากระปี้กระเป๋าขึ้นนะคะมีพลังมากขึ้นนะแล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่พร้อมที่จะเดินหน้านะคะถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามาแต่ก็จะรู้สึกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะเปลี่ยนแปลงจากเรื่องร้ายๆกลายเป็นเรื่องที่ดีได้นะคะ นี่ก็คือในภาพที่เห็นนะ ทีนี้ต้องบอกในลักษณะของในเรื่องราวของการงานนะคะการงานเนี่ยนะคะชาวเมษเนี่ยนะชาวเมษเองเนี่ยนะคะมี ดาวสุภเคราะห์นะคะใหญ่ๆนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์นะคะดาวพุธดาวศุกร์ดาวพฤหัสนะคะเดินนำหน้านะ เดินนำหน้านะดาวพระเสาร์นะคะก็หมายถึงว่าในภาพรวมของกิจการการงานเนี่ยอาจจะยังดำเนินไปได้นะเก๋ว่ามันดีขึ้นนะคะโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังเพราะว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยครึ่งเดือนแรกคุณเองอาจจะยังรู้สึกเหนื่อยๆอื่นๆในเรื่องราวของการงานหน่อยเพราะว่ามีพลังงานของมฤตยูดาวเกตทำมุมฉากถึงดาวเสาร์นะคะ ก็มันอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องราวของการงานมาทดสอบคุณแต่เหมือนที่บอกคุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้เพราะคุณมีดาวสุภเคราะห์ดีๆที่ยังช่วยพลิกฟื้นดวงชะตาของคุณขึ้นมาค่ะแล้วทุกๆอย่างในเดือนนี้ที่ชาวเมษได้มาเนี่ยได้มาจากความอดทนของคุณนะคะอดทนบากบั่นเข้าใจปล่อยวางนะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องของความจิตตกหน่อยนะคะช่วงนี้เองมันอาจจะมีบริการเดินของดาวแบบนี้อาจจะทำให้คุณต้องระวังปัญหาเขาเรียกว่าปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้คนรอบข้างได้นะหรือคนรอบข้างนำเรื่องปวดหัวมาให้คุณอาจจะเป็นบริวารลูกน้องคนในที่ทำงานนะคะหรือว่าเพื่อนฝูงช่วงนี้มันจะอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามาได้มาทดสอบทางเรื่องราวของอารมณ์ของคุณค่ะคือเดือนนี้อาจจะยังมีความตกค้างของความเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตใจนะคะคุณเองอาจจะหงุดหงิดง่ายเจ้าอารมณ์ไปซะหน่อยก็แต่ว่าเก๋ว่าคุณเองพยายามหาทางเยียวยาหรือบำบัดตัวเองอยู่นะไม่ให้ตัวเองหลงไปกับอารมณ์พวกนั้นนะคะหลายท่านหลายคนอาจจะใช้ตัวช่วยนะคะในเรื่องราวของศาสนาความเชื่อนะคะการปล่อยวางธรรมะนะมาเยียวยาใจค่ะอโหสิกรรมแผ่เมตตานะคะสวดมนต์ภาวนาหรือแม้กระทั่งเดินทางไปปฏิบัติธรรมนะคะ หาสิ่งดีๆเข้ามาหรือถ้าเป็นศาสนาอื่นๆคุณก็ใช้หลักคำสอนของศาสนาของของของคุณนะคะในการดึงตัวเองเยียวยาตัวเองไม่ไม่อยากให้ตัวเองตกไปอยู่กับในอารมณ์พวกนั้นนะนะบางทีบางครั้งคุณเองอาจจะพยายามนิ่งแต่ช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีคนมาจุกจิกจุกจิกอะไรกับคุณทำให้คุณเกือบจะหลุดได้เหมือนกันนะคะดังนั้นรู้ดวงก่อนเพื่อไปควบคุม control สถานการณ์ตรงจุดนี้ค่ะ หลายท่านหลายคนนะคะอาจจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องราวของการงานได้นะในช่วงเวลาในเดือนเมษายนนี้นะโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังค่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เหมือนที่บอกเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรืออาจจะมีการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้บางคนอาจจะมีโปรเจกต์งานนะคะได้เซ็นเอกสารสัญญาเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานได้ไปเริ่มต้นงานใหม่นะหรือกำลังคิดริเริ่มที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อกับตัวเองอาจจะเป็นเรื่องราวของอาชีพเสริมอาชีพสำรองนะคะหรือได้ไปเข้าสมาคมอาจจะเข้าคอร์สอบรมสัมมนาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเพื่อเปิดโลกทัศน์ของตัวเองในรูปแบบอื่นๆในเรื่องของความก้าวหน้าแก่ชีวิตด้วยค่ะเหมือนช่วงนี้นะคะไฟกลับมาอีกรอบหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีเมษสว่างไสวมากในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะคะใครทำธุรกิจกิจการการงานการค้าส่วนตัวครึ่งเดือนแรกอาจจะเอื่อยๆเนืองๆหน่อยนะหรือว่าคุณอาจจะต้องปวดหัวกับบริวารการขนส่งล่าช้าการเคลมคืนสินค้านะคะหรือลูกค้ากวนๆแต่พอครึ่งเดือนหลังไปแล้วน่าจะเข้าที่เข้าทางสำหรับคุณยังสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะเดือนนี้จะลงทุนหรือทำอะไรนะคะอยากให้ลักษณะเป็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะขอให้ใครคิดจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆขอให้เป็นสิ่งที่คุณศึกษาหาข้อมูลมาดีแล้วนะคะเกิดจากความชอบส่วนตัวนะคะไม่ใช่ทำเพราะตามคนอื่นนะ เป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆอันนี้จะสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้ด้วยค่ะ ทีนี้เราขอกลับมาในเรื่องราวของของการเงินหน่อยนะคะการเงินที่ผ่านมาอาจจะมีพลังงานของชาวเมษบางบางท่านที่อาจจะปวดหัวในเรื่องราวของการเงินนะคะหมุนเงินนะคะเคลียร์เรื่องเงินนะคะจัดสรรในเรื่องราวของการเงินแต่ในเดือนต้องบอกว่าในเดือนในเดือนเมษายนนี้นะคะเกี่ยวว่าดาวการเงินเนี่ยของคุณเนี่ยครึ่งเดือนแรกก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายสักนิดสักหน่อยนะคะเพราะมีราหูอังคารเข้ามาเกี่ยวกับภพกระดุมพระการเงินนะ แต่ว่าครึ่งเดือนหลังน่าจะสบายขึ้นนะคะเพราะดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรทับลัคนานะคะแล้วก็ ยังมีเขาเรียกว่าดาวพฤหัส โยกหลังอีกก็ต้องบอกว่าส่งผลให้การเงินของคุณจะคล่องตัวมากขึ้นค่ะด้วยพลังงานของดาวพฤหัสคราวนี้ที่โยกย้ายมาก็ส่งผลดีกับคุณในเรื่องของการเงินด้วยแหละการเงินจะพลิกฟื้นชะตาชีพขึ้นมาเลยนะคะก็หยิบจับอะไรยังหาได้ง่ายหาได้คล่องนะคะหมุนเงินได้มีเงินเข้ามาแต่ด้วยมีพลังงานกับราหูกับอังคารคุณอาจยังมีภาระในการใช้จ่ายมากมายนะคะดูแลบริวารแวดล้อมคนที่คุณดูแลอยู่นะคะหรือมีเหตุเสียเงินไปกับบ้านที่อยู่อาศัยบุตรบริวารบางคนก็หมดไปกับสัตว์เลี้ยงนะคะอะไรก็แล้วแต่แต่ก็คือเลือกแต่ถือว่าการเงินเนี่ยยังจะมียังจะสามารถผ่องถ่ายได้อย่างดีนะคะแต่ว่าก็ยังต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายเพื่อความไม่ประมาทค่ะนี่แหละค่ะแต่เงินเนี่ยเก๋ว่าจะเข้ามาคล่องขึ้นดีขึ้นสบายขึ้นกว่าช่วงมีนาคมนะแต่ถ้าเรารู้ดวงก่อนก็พยายามจัดสรรไว้นะคะจะได้ไม่เกิดปัญหาให้คุณเครียดได้อีกนะเดือนนี้เองนะคะถ้าคุณอยากจะไปทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมในเรื่องราวของการเงินแนะนำครึ่งเดือนหลังเลยนะคะฟ้าน่าจะเปิดสำหรับคุณมากขึ้นค่ะนะหรือเอ่อใครอยากจะทำ คือจะลงทุนอะไรหรืออะไรยังไงเนี่ยช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีสำหรับชาวเมษค่ะชาวเมษเดือนนี้นะจ๊ะระวังสุขภาพร่างกายหน่อยนะคะการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะแม้กระทั่งเรื่องราวของอุบัติเหตุต่างๆด้วยนะคะให้ช่วงนี้ให้ระมัดระวังหน่อยค่ะนะจะเดินทางไปไหนขอให้ตรวจเช็คสภาพรถนะคะแม้กระทั่งร่างกายถ้าคุณเองไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้ไปหาหมอเลยไม่ได้ตรวจสุขภาพมานานช่วงนี้แนะนำนะคะเพราะหลายท่านหลายคนช่วงนี้อาจจะโรคเก่ากำเริบนะเช่นเหมือนกับว่ามันมีวันหยุดเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเผลอกินเผลออะไรไปมันอาจจะทำให้ วินัยในการดูแลตัวเองของคุณหย่อนยานอาจจะทำให้บางคนเนี่ยน้ำตาลขึ้นน้ำหนักขึ้นความดันขึ้นได้ในช่วงเวลานี้นะคะดังนั้นเดือนนี้เรามัดระวังสุขภาพร่างกายหน่อยค่ะนะ เอาละค่ะทีนี้ขอกลับมาในเรื่องราวของความรักนะจ๊ะในเรื่องราวของความรักดูสิคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้วยพลังงานการเดินของดวงดาวต้องบอกว่าดาวศุกร์นะคะดาวปัตตนิคู่ครองเนี่ยนะคะเป็นอุดนะคะวินาศลัคนานะคะก็ต้องบอกว่าการลักษณะการเดินของดวงดาวแบบนี้เกี่ยวว่าคู่ครองของคุณยังมีอิทธิพลนะคะมีบทบาทกับคุณด้วยค่ะ นะคะทีนี้เราลองมาดูในเรื่องราวของขยายส่วนของไพ่หน่อยนะจ๊ะว่ามีอะไรบ้างนะคะในเรื่องราวของความรักค่ะ คือที่การเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่าใครมีคู่อยู่เนี่ยคู่เนี่ยก็ยังจะเขาเรียกว่ายังเป็นเหมือนเป็น buddy ที่ดีนะคะซึ่งกันและกันนะคือก็เหมือนกับว่ามีคู่แต่ว่าคบกันเหมือนเพื่อนอยู่กันแบบเพื่อนแล้วค่ะอาจจะไม่ได้หวือหวาหวานแหววอะไรมากมายแต่ว่าเป็นความเข้าใจกันที่เหมือนเหมือนกับอยู่ด้วยกันบางทีก็เบื่อหน้ากันนะแต่ว่ามันก็ขาดกันไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นเหมือน buddy ซึ่งกันและกันนะคะเป็นเหมือนลมใต้ปีกคู่ของคุณเนี่ยเป็นเหมือนลมใต้ปีกให้คุณส่งเสริมคุณในเรื่องราวต่างๆได้ด้วยค่ะ เอาล่ะไพ่ในเรื่องราวของความรักนะจ๊ะมีสี่ไม้มี Knight of Swords นะคะมีสี่ถ้วยมีแปดเหรียญนะจ๊ะแล้วก็มี Strength นะคะก็เหมือนที่บอกนะคะคู่ก็คือยังเป็นคู่ของเรานะคะสัมพันธภาพนะคะแต่เหมือนกับที่บอกบางครั้งอาจจะเบื่อกันบ้างทะเลาะกันบ้างแต่ยังไงก็เป็นคู่กันความหวานอาจจะไม่มากแต่ความสายใยเนี่ยมีอยู่นะจ๊ะเดือนนี้เองคุณระวังหน่อยนะคะคู่จะจุกจิกจู้จี้กับคุณนะคะหรือบางครั้งเดือนนี้คู่จะเจ้าอารมณ์นะคะคู่จะเจ้าอารมณ์ขี้หงุดหงิดง้องแงงหรือบางทีคู่เนี่ยนะจะดราม่าเยอะในช่วงเวลาเมษายนนี้น้อยอกน้อยใจหรือแม้กระทั่งหึงหวงนะคะ กับคุณเป็นระยะระยะได้ในช่วงเวลาเมษายนค่ะจะมีเหตุให้ทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องค่ะดราม่าที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ อาจจะมีเข้ามานะ ทีนี้เพราะว่ามันเอ่อมันมีอิทธิพลของดาวบาปพระเคราะห์ที่มาพาดผ่านตรงจุดนี้นะหรือคุณเองอาจจะรู้รู้สึกนี้ก็อาจจะช่วงนี้ก็อาจจะเบื่อคู่โดยรู้ว่าคู่เราดีแหละแต่บางทีทำไมแหมช่วงนี้จุกจิกเหลือเกินก็ทำให้คุณเซ็งๆได้เป็นบางอารมณ์นะคะแต่ภาพรวมก็ยังเป็น buddy ที่ดีซึ่งกันและกันค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยในเดือนเมษายนนี้ชาวเมษไม่ค่อยโดดเด่นนะคะกับการเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่ชาวเมษอาจจะรู้สึกว่าเหงาๆนะคะเหมือนกับ เออ มีเหงาบ้างอะไรบ้างแต่ก็เหมือนกับยังไม่เจออะไรที่ถูกใจเหมือนอยู่แบบเหงาๆไปก่อนบางคนอาจจะเหงานะแต่อีกพลังงานหนึ่งก็อาจจะแบบอยู่แบบสตรองก็ได้แล้วก็รอทิศทางที่จะเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะเพราะว่าดูแล้วช่วงนี้คุณเองรู้สึกว่าอยากจะมุ่งเน้นไปกับเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินนะคะมากกว่านะมันมีภาระอื่นๆที่ทำให้คุณจะต้องไปจัดสรรมากกว่าในเรื่องราวของเรื่องคู่แล้วคุณก็รู้สึกว่าเหมือนกับไม่อยากคาดหวังในเรื่องราวของความรักแล้วอะนะเพราะที่ผ่านมาพอคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งหวังก็จะทำให้คุณเจ็บมากนะคะดังนั้นช่วงนี้คุณเองอาจจะอยู่แบบเหงาบ้างอยู่กับเพื่อนบ้างครอบครัวบ้างนะคะอยู่กับตัวเองบ้างแต่ก็ก็ขอที่จะเลือกตรงนี้ก่อนเพราะคนที่เข้ามามันก็ยังดูไปในทางทางเพื่อนๆนะคะมันไม่ได้มีอะไรเป็นสาระหรือยังเอาความแน่นอนอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไม่ได้นะคะดูแล้วก็ยังเป็นคอมมิชเมนต์แบบลักกระปิดลักกระเปิดนะคะหรือว่า มันเหมือนกับเขาเองก็ดูดูเลือกกันไปเลือกกันมาเหมือนจะเข้ามาเลือกเราซะมากกว่าหรือบางทีอาจจะเป็นลักษณะที่มีชาวเมษบางผู้บางคนอาจจะแอบรักแอบชอบนะคะใครอยู่ก็ได้นะแต่ก็เหมือนกับ เขาเรียกว่าไปไม่ถึงแต่จะกลับก็ไม่ได้ก็เลยสตันตัวเองไว้อยู่ตรงนี้นะคะมันเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดือนนี้มันก็เลยยังเป็นช่วงระยะเวลาของการแอบมองก็ได้ในบางคนนะคะที่คุณมีใครอยู่ในใจแต่ก็ไม่ทำอะไรไปมากกว่านี้เพราะอาจจะด้วย timing ที่ไม่เหมาะสมหลายอย่างไม่เอื้อหรือบางท่านบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าแค่ตรงนี้ก็ดีพอสำหรับคุณแล้วเพราะบางที ถ้าเกิดว่าสานสัมพันธ์ต่อไปอาจจะไม่ใช่อาจจะทนทำให้คุณเจ็บมากกว่านะคะก็นี่แหละค่ะก็คือภาพรวมนะคะของชาวเมษนะจ๊ะประจำเดือนเมษายนนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะชาวเมษนะคะสร้างเสริมบุญกุศลเพิ่มนี่จะถือกับดวงของจะถือว่าส่งกับดวงของคุณนะคะพลังงานของดาวพฤหัสที่เข้ามาคือให้เราพยายามทำแต่สิ่งดีๆนะคะสร้างบุญสร้างกุศลในทุกๆรูปแบบกตัญญูกับผู้มีพระคุณนะคะแล้วก็ พยายามใช้สติในการดำเนินชีวิตงดประทะงดดราม่างดอีโก้คุณจะผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างดีที่สุดอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของคุณในเดือนนี้นะคะไม่ต้องไปออกหน้ารับแทนใครไม่ต้องไปไฟท์แทนใครนะคะพยายามครองตัวอยู่ในที่มั่นนะคะ สำหรับตัวเองจะดีมากนะคะแล้วก็พยายามอย่าทำตัวโดดเด่นมากนะคะไม่งั้นเดือนนี้อาจจะสร้างปัญหาสำหรับคุณได้นะพยายาม ทำแต่สิ่งดีๆจะช่วยส่งให้กับชาวเมษค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ